ภัยเงียบที่มากับความอร่อย ภัยร้ายที่ตัวคุณสร้างขึ้นมาเอง โรคร้ายจะเกิดกับคุณ ความดัน ไขมันส่วนเกิน น้ำตาลในเลือดสูง หลอดเลือดอุดตัน ถ้าคุณยังไม่เริ่มป้องกัน วันนี้เรามีตัวช่วยขจัดปัญหาเหล่านี้ ให้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัย ไร้โรคร้าย ด้วยโฟมิกออยล์น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ สี่ ชนิด น้ำมันมะพร้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม้อน น้ำมันรำข้าวนำมารวมกันด้วยอัตราส่วนที่พอเหมาะ เพื่อบำรุงสุขภาพให้แข็งแรง เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย